สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์สุมาลีสุธีรธรรม
เฟื่องรุ่งสุขไพโรจน์ค่ะ
ขณะนี้นะคะเราอยู่ณวัดธรรมมงคลภายใต้พระวิริยมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์ค่ะ ซึ่งเราอยู่ที่พระพุทธรูปภปรหรือหลวงพ่อองค์ดำนะคะ ท่านเป็นพระประธานในพระวิริยมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์นี้นะคะ ประดิษฐานอยู่ณ วิหารชั้น2ค่ะ
ค่ะ พระองค์ดำนะคะท่านมีลักษณะพิเศษค่ะ มีพุทธลักษณะ คือมีเมตตาค่ะ เป็นพระปางประทานพรค่ะ ลักษณะของท่านนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่นั่งสมาธิ แต่นะคะมือขวาพระหัตถ์ขวาของท่านเนี่ย หงายไปด้านหน้านะคะ เพื่อเป็น ประทานพรให้กับสาธุชนทั่วไปค่ะ
ค่ะ และก็ประกอบไปด้วยนะคะ พระอัครสาวกนะคะ ทั้งเบื้องซ้ายและก็เบื้องขวา คือองค์พระสารีบุตรและก็องค์พระโมคคัลลาค่ะ
ค่ะ พระสารีบุตรนั้นนะคะ ท่านเป็นพระอัครสาวกฝ่ายขวาค่ะ ก็มีความโดดเด่นของท่านก็คือมีปัญญาเลิศล้ำค่ะ
ค่ะ ส่วนพระโมคคัลลานั้นท่านเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายนะคะ และก็ท่านเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์มากนะคะ และก็มีความ ปาฏิหาริย์มากมายด้วยค่ะ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ท่านได้เสด็จมาเททอง หลวงพ่อองค์ดำด้วยพระองค์เองค่ะ
ค่ะ และท่านก็เสด็จมาพร้อมกับกรมสมเด็จพระเทพนะคะ และก็สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ค่ะ ซึ่งตรงกับวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2519 นะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันเดียวกับการวางศิลาฤกษ์พระวิริยมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์ค่ะ เห็นหน้าเราสองคนอย่างนี้แล้วนะคะ อาจารย์ก็ต้องทราบแน่เลยค่ะว่าเราสองคนนั้นมาสืบสานต่อปณิธานของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม
ค่ะ
พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสรินทโรนะคะ
ค่ะ
ในการบ
บูรูณะศาลาพระโยกค่ะ
รณะศาลาพระหยกนะคะ เราก็จะไปดูความก้าวหน้าว่าวันนี้เนี่ยก้าวหน้าไปถึงขนาดไหนแล้ว
ค่ะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราเห็นเพิ่งจะตอกเสานะคะตอกเสาเข็มเราไปดูความคืบหน้าของโครงการกันเลยค่ะพี่อ้อย
ใช่ค่ะใช่ ค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะได้มีโอกาสมาพบกับท่านอาจารย์ชาญชัยนะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาโครงการบูรณะศาลาพระหยกค่ะ
ค่ะดร.ชาญชัยทรัพย์มณีวงศ์ค่ะท่านเป็นผู้ช่วยผู้ดูแลสาขา 79 วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยที่ชำนาญด้านนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วเอ๊ะที่วันนี้อาจารย์มาใต้ศาลาพระหยกเนี่ยอาจารย์มาทำอะไรคะ
ผมเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมบุญนะครับ เป็นทีมงานเดียวกับของอาจารย์สมเกียรตินะครับมาช่วยดูใน
อ๋อค่ะ
ขั้นตอนการทำงาน และก็การควบคุมคุณภาพของงานนะครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ต้องมาติดตามงานนะครับมาประชุมประจำเพื่อดูว่า
ค่ะ
ความก้าวหน้างานถึงไหน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เลยถือโอกาสมาเดินเยี่ยมชมดูการทำงานว่าถูกต้องตามหลักวิศวกรรมหรือเปล่า
คือสงสัยกันนะคะเมื่อกี้พูดกันกับอาจารย์แมวว่าโอ้โหทำไมถึงได้ว่ามีเหล็กเยอะแยะมากมายเลยแล้วเหล็กหนาๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ
เหล็กเยอะแยะไปหมดเลย ค่ะ
อ๋อครับก็อย่างที่ท่านอาจารย์สมเกียรติได้บรีฟให้ฟังเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
พื้นของศาลาพระหยกเนี่ย ท่านต้องการความแข็งแรงนะครับ
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
รับน้ำหนักประมาณ 1.5 ตันต่อตารางเมตร
อ๋อ
เพราะฉะนั้น เท่าที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่าโครงสร้างเหล็กจะเยอะมากนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะมีการเทคอนกรีตซึ่งมีความหนา 20 เซนนะครับก็ถือว่า
อ๋อค่ะ
เป็นพื้นที่แข็งแรงเทียบเท่ากับถนนที่เราใช้งานทุกวัน
อ๋อที่รถยนต์วิ่งเหรอคะ
ใช่ครับมันจะแตกต่างจากบ้านพักอาศัยที่เราจะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เป็นพื้นอยู่บนคานนะครับแบบนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
เป็นโครงสร้างพื้นไร้คานหรือถ้ามี
เราก็ได้ยิน
อ๋อ
คานเนี่ย
ใหม่นะคะว่าพื้นไร
ค่ะ
ระดับพื้นก็จะสูงขึ้น
อ๋อถ้ามีคานพื้นก็จะสูงขึ้นมา
เพราะฉะนั้นที่เห็นนี่คือเป็นพื้นที่อยู่บนเสาเข็มที่เป็นไมโครพายครับ
อ๋อบนพื้นไมโครพายที่คราวที่แล้ว
ค่ะ
ใช่ใช่
อาจารย์สมเกียรติได้อธิบายให้พวกเราฟังแล้ว
ค่ะ
ใช่เป็นลักษณะเสาเข็มแล้วเราก็เทคอนกรีตขึ้นมาอยู่บนหัวเข็มเลยเสาเข็มก็กระจายเต็มพื้นที่
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะแข็งแรงมากเลย
จะเห็นว่าข้างใต้เนี่ยเขาจะมีการเอาทรายมารองพื้นปรับทรายก่อน
อ๋อ
อ๋อค่ะใช่ใช่ค่ะ
นะครับ เขาก็จะปูแผ่นพลาสติกถามว่าพลาสติกมันทำหน้าที่อะไรก็คือมันก็กันความชื้นที่ขึ้นมาจากข้างล่าง
ค่ะ
แล้วความชื้นมันทำให้เกิดผลเสียยังไงก็คือหนึ่งก็คือมันอาจจะทำให้เหล็กที่เราปูเนี่ย อาจจะเป็นสนิม
อ๋อค่ะ
อ๋อเพราะความชื้นมันขึ้นมาเกาะ
นะครับเพราะกลัวเหล็กเป็น ในขณะเดียวกันเวลาเทคอนกรีตเนี่ย
จะผุ ได้
น้ำที่มันซึมขึ้นมามันอาจจะทำให้ส่วนผสมคอนกรีตเนี่ย มันผิดไปจากที่ออกแบบไว้ก็มีผล
อ๋อค่ะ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 
นะเพราะฉะนั้นก็ผู้รับเหมาก็จะทำการปูตรงนี้เพื่อกันความชื้นที่จะ
ค่ะ กันอันนี้
เหมือน
ขึ้นมา
อ๋อค่ะ
ต้องปูพลาสติกเอาไว้
ใช่ครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวช่างเขาก็จะ วางเหล็กสองชั้นเสร็จแล้วก็จะมีการเทคอนกรีต
อ๋อ
เท
ใน
ค่ะ
ทับบน
ใช่ครับ
พลาสติกนี่เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับความหนา 20 เซน
อาจารย์คะและมาตรฐานนะคะการเทคอนกรีตเนี่ยนะคะมียังไงบ้างคะ
ในแบบก่อสร้างเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีระบุอยู่แล้วว่าต้องใช้คอนกรีต มีมาตรฐานเท่าไหร่เหล็กเส้นแบบไหนนะครับตามแบบที่ระบุไว้เนี่ยถูกต้องไหมโดยภาพรวมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การวางการติดตั้งเหล็กก็ถูกต้องนะครับก็พร้อมที่จะ
อ๋อถูกต้อง
ก็เรียกว่าพร้อมที่จะเทคอนกรีตได้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อสงสัยอีกอย่างนะคะทำไมถึงมีหลุมอะค่ะหลายหลุมเหลือเกินเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่ออะไรคะเนี่ย
ทำการเท ใช่ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ ไอ้ตัวที่เป็นหลุมเนี่ยคือตรงตำแหน่งที่มีเสาเข็มเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าทางวิศวกรรมเนี่ยมันต้องรับแรงเฉือนที่สูง มันเลยต้องมีการ ทำตรงนี้ลึกกว่าปกติ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความหนาคอนกรีตเนี่ยหนากว่าบริเวณทั่วไป
อ๋อ
ค่ะ
เพื่อรับแรงเฉือนนะครับไม่ใช่แรงเฉือน
หนา หนากว่าส่วนที่ปูพลาสติกนี่ใช่ไหมคะอ๋อ
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าตรงนี้จะมีแรงเฉือนที่สูง
อ๋อเพราะว่าเป็นจุดของเสาเข็มอ๋อนั่นนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ อีกส่วนหนึ่งโจทย์ของโครงการนี้ก็คือเนื่องจากว่าเสาของตัวศาลาเนี่ยมันมีเสาเข็มเดิมอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราทำพื้น แยกออกมาจากเสาเข็มโครงสร้างเดิมเพื่อไม่ให้มันเกิดการยึดรั้งจะสังเกตว่า
อ๋อ
อ๋อไม่ให้มันลังกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จะมีกา รเอาโฟมมาหุ้มไว้
อ่าค่ะค่ะ
เพื่อจะบังคับว่าไม่ให้มีการยึดรั้งกับตัวเสาเดิมที่อยู่บนเสาเข็ม
ตัวเดิมเสาเดิม
อ๋อ
ที่ออกแบบก็คือเสาเข็มทั้งของอาคารเดิมกับของพื้นตรงนี้เนี่ยยาวเท่ากันเพื่อจะลดการทรุดตัวที่แตกต่างกัน
อ๋อ อ๋อค่ะ
ในขณะเดียวกัน
แต่จะไม่ลัง
เราจะไม่รั้ง
คือ
ไม่ยึดลังกัน
ให้ต่างคนต่างทำหน้าที่
ถูกต้อง
ใช
ของตัวเองอ๋อค่ะต่างคนต่างทรุด
ให้ต่างคน่ต่างทรุด เพราะฉะนั้นถ้าเราไปรั้งปั๊บมันจะเกิดปัญหาอนาคตจะมีการมันมี
ไปพร้อมๆกัน
ฮ่าฮ่า
รอยแตกรอยแยก
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
พยายามจะทำเหมือนทำให้มันเกิด ปัญหาให้น้อยที่สุด
คือไม่ให้มีปัญหาตามมาที่หลัง
ให้มี
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ปัญหาที่น้อยที่สุดครับ
น้อยที่สุด
หาให้มีอ๋อค่ะ
เพราะก่อสร้างคนละเวลากันอาคารที่ก่อสร้างมานานแล้วแต่
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พื้นเนี่ยเพิ่งมาทำเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสที่มันทรุดตัวไม่เท่ากันทางทีมงานวิศวกรรู้ปัญหาก็เลย
ใช่ พยายามที่จะป้องกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับพยายามทำให้ปัญหาให้มันเกิดให้น้อยที่สุด
อ๋อค่ะอีกเรื่องนึงค่ะอาจารย์ค่ะขอรบกวนถามอีกนิดนึงเมื่อสักครู่นี้เราสองคนเห็นมีท่อค่ะ
เราเดินผ่านมาเราเห็นท่อดำๆ
เดินผ่านมาเห็นมีท่อดำๆทางนู้นนะคะอาจารย์ค่ะอันนี้มันช่วยเกี่ยวกับอะไรคะเป็นท่ออะไรคะเนี่ย
ช่วยอะไรคะ
มันเป็นงานระบบนะครับเขาวางท่อพวกนี้คือเหมือนท่อเรื่องปลวกเรื่องการฉีดน้ำยาปลวกเหมือนบ้านจัดสรรที่เราจะมีการเดินท่อเพื่อ
อ๋อ อ๋อ
เราจะใส่
ฉีด
กัน
น้ำยาลงไปในท่อ
น้ำยาใช่ใช่นะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นความรู้ของพวกเรานะคะ
ค่ะความรู้ใหม่
ในวันนี้นะคะเราก็เห็นความคืบหน้าของโครงการบูรณะศาลาพระหยกค่ะต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ชันชัยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์ ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ที่ให้ความรู้กับเรานะคะ
ยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์
วันนี้เราสองคนนะคะอยู่กับท่านอาจารย์สมเกียรติค่ะ
ค่ะท่านอาจารย์สมเกียรติขวัญพฤกษ์นะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะและท่านก็เป็นผู้ช่วยเลขานุการนะคะฝ่ายวิศวกรที่ปรึกษาของโครงการบูรณะศาลาพระหยกค่ะ
ค่ะคราวที่แล้วนะคะเราได้เจอท่านอาจารย์สมเกียรติเนี่ยตอนที่เราลงเสาเข็มกันใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ค่ะ
อ่า
คราวนี้เราก็มาทำงานต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือคราวแล้วเราตอกเข็มใช่ไหมครับตัดหัวเข็มไปแล้วแล้วคราวนี้เราก็มาวางแผ่นพลาสติกกันชื้นนะครับ
ค่ะ
แล้วบริเวณเสาเก่าล่ะคะที่
อ๋อ
บริเวณเสาเดิมใช่ไหมครับเราพยายามที่ว่าจะให้การทรุดตัวแยกกันเราก็จะเว้นโดยมีการเอาโฟมมาปิดกั้นไว้ครับแล้วก็มี
เป็นเข็มเก่าเนี่ยค่ะเสาเดิม
อ๋อ
วางเหล็กกันร้าวรอบเสา
เพื่อไม่ให้มันรั้งกันใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ให้มันล้างกันครับให้ต่างคนต่างทรุดตัวกันโดยอิสระ
อ๋อค่ะ อ๋อ
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเหล็กเส้นที่วางเนี่ยค่ะเห็นมีตั้งสองชั้นอย่างเงี้ยทำไมเราต้องมีทั้งบนทั้งล่างอะคะอาจารย์
ครับ คือลักษณะพฤติกรรมการรับโมเมนต์เนี่ยการรับแรงต่างๆเนี่ย มีทั้งโมเมนต์บวกโมเมนต์ลบมันมีการดัดขึ้นดัดลงนะครับตามพฤติกรรมการรับน้ำหนักมันเลยต้องมีทั้งสอ
อ๋อ
งบนล่างครับ
อ๋อ
ดังนั้นก็เลยต้องเพิ่มความแข็งแรงในการรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มาตรวจสอบเหล็กว่าเดินเหล็กเรียบร้อยไหมเมื่อวานดรชันชัยก็มา
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็อาจารย์สองท่านช่วยกัน
ช่วยตรวจสอบครับ ครับช่วยกัน
ค่ะ
นะคะช่วยกัน
ดูงานก่อสร้างเพื่อให้งานก่อสร้างเนี่ยมีความครบถ้วนเรียบร้อยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีประสิทธิภาพในการที่ก่อนที่จะเท
มีประสิทธิภาพครับ ครับถูกต้องตามหลักวิศวกรรมนะครับก็มีการวางเหล็กหนุนป้องกัน
พื้นนะคะ ค่ะ
เหล็กสัมผัสกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับให้มีระยะ
อ๋อค่ะ
covering ของคอนกรีตนะครับเพื่อความคงทนของโครงสร้างครับ
ค่ะค่ะ
ครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยพอเราเทเสร็จแล้วใช่ไหมหลังกลางเดือนมกราคมแล้วเราก็จะมีการเริ่มทำงานสถาปัตยกรรมนะครับ
พอหลัง ค่ะ
มีการทำ interior ภายในนะครับ
อ๋อจะมีการตกแต่งพื้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ง
ใช่
คะแต่ง
พื้นค่ะ
ครับมี
พื้น
ปู
การ
นี่
พื้น
ทำผนังขึ้นมาครับทำเป็นห้องขึ้นมาครับ
ค่ะค่ะปูพื้นทำผนังค่ะ ค่ะ
ปณิธานของท่านเจ้าประคุณที่ว่า
ค่ะ
ต้องการที่จะให้เป็นที่นั่งสมาธิด้วยทำสมาธิสำหรับคนทั่วไป
ค่ะ แล้วก็เป็น
ครับ
เนาะ
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
หยกด้วย
ค่ะของพระหยกด้วย
นะคะ 3อย่างด้วยกันค่ะ โอ้ดีมากเลยนะคะอาจารย์
เพราะท่านเคยพูดไว้ว่าตรงเนี้ยจะเป็นแลนด์มาร์ค
ค่ะ
ในการที่ทำให้คนเนี่ยเข้ามากราบไหว้บูชาพระหยก
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับเพราะชั้น3ข้างบนก็เป็นพระหยก
พระหยกอยู่แล้วค่ะ
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
แล้วท่านก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยที่ตรงนี้ฮวงจุ้ยดีมาก
ค่ะใช่ค่ะฮวงจุ้ยดีมาก
ใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าขนาบด้วยอุโบสถนะคะแล้วก็ขนาบด้วยพระมหาเจดีย์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในการดูงานแต่ละขั้นตอนเนี่ยค่ะที่เหล็กผูกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อาจารย์ต้องตรวจ ยังไงคะต้อง
ก็ดูระยะเหล็กนะครับแล้วก็ดูความหนาที่ว่าจะเทพื้นเนี่ยเทหนา20เซนครับบริเวณดอกแพนเนลเนี่ยหนา35เซนติเมตรเราก็จะมีการตรวจสอบวัดครับจะมีวางเหล็กมากั้นไว้ระหว่าง layer ระหว่างชั้นนะครับเพื่อให้ระยะห่างเหล็กเนี่ยเป็นไปตามที่เราต้องการครับครับ
ค่ะคะ
เพราะฉะนั้นเราถึงถ้าเรามีเหล็กอย่างนี้แล้วเราไม่ต้องมีการไม่มีคานใช่ไหมคะอาจารย์
ครับอันนี้เป็นลักษณะเป็นแผ่นพื้นไร้คานครับเราเลยต้องมีการตอกเสาเข็มเป็นระยะระยะครับแล้วก็มีการเสริมเหล็กอาจจะเยอะขึ้นมาหน่อย
อืม อ๋อค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ลักษณะตรงนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าการวางผนังนะครับสามารถจัดวางตรงไหนก็ได้
อ๋อค่ะ
นะครับลักษณะการออกแบบจะเป็นการกระจายแรงโดยรวมครับ
คือการรับน้ำหนักเนี่ยรับน้ำหนักได้ดีประมาณยังไงคะการรับน้ำหนัก
คือการรับน้ำหนักเนี่ยคือปกติเวลาเราจะวางผนังตรงไหนเนี่ยบ้านคนทั่วไปเราต้องวางคานอยู่ข้างใต้ ใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้พื้นแอ่น
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ลักษณะพื้นที่เป็น flat slab หรือพื้นไร้คานเนี่ย เราคำนวณมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่ว่าจะวางผนังตรงนี้ก็ได้หรือขยับไปขยับมาได้แก้ไขได้ง่าย ครับแล้วการก่อสร้างในลักษณะเป็นบริเวณลานตรงนี้ สามารถทำได้รวดเร็วครับแล้วก็ทำได้ง่าย
ค่ะ
ทำให้สามารถที่จะ
ครับ
เราจะปรับ
ปร
ตรงไหนได้ง่าย
ตรงไหนก็ได้ค่ะ
ับผนังตรงไหนก็ได้ในอนาคตสมมติทางวัดมีฟังก์ชันเปลี่ยนฟังก์ชันใช้สอยเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายครับ
อ๋อเพราะว่าพื้นเราแน่นอนแข็งแรงคงทนอยู่แล้ว
ครับเพราะว่าพื้นเราแข็งแรงคงทนอยู่แล้วครับ
ค่ะค่ะ
เท่ากับว่าทำออกมาเนี่ยโอ้โหได้ประโยชน์หลายอย่างเลยไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
ได้ประโยชน์แค่อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และอนาคตถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็สามารถทำได้
สามารถทำได้ครับ
ค่ะไม่ต้องมีปัญหาเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ และนี่ก็คือความก้าวหน้าของการบูรณะศาลาพระหยกที่เราไปเห็นมาในวันนี้นะคะก็ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในการบูรณะศาลาพระหยกค่ะและก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านสาธุชนทุกท่านนะคะท่านสามารถที่จะร่วมบุญในการบูรณะศาลาพระหยกได้นะคะโดยสามารถที่จะติดต่อสอบถามหรือดูจากรายละเอียดที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ได้เลยค่ะ
อาจารย์อ้อยคะ ภารกิจของเราวันนี้ก็ได้หมดลงแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ขอเชิญชวนเหล่าศิษยานุศิษย์ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ทุกท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศ ร่วมสานต่อปณิธานการบูรณะศาลาพระหยก พระพุทธมงคลธรรมสีไทย ให้สำเร็จตามเจตนาปรารภของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วัดธรรมมงคล หมายเลขบัญชี 047-040-5643 ท่านสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานธรรมบริการวัดธรรมมงคล โทร 02-332-4145 และ 092-453-4900 ร่วมแรงร่วมใจ คนละไม้คนละมือ ร่วมสานต่อปณิธาน เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร